มาเลยจ้าทุกคนวันนี้ช่างเจี๊ยบนะคะ ก็ได้ทำการสักสกินเฮดหรือ SMP นะคะ หรือว่าต่อผมนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่ลูกค้านะคะได้เข้ามาทำการประเมินนะคะหน้างานก่อนนะคะ แล้วก็ได้ประเมินไปเรียบร้อยว่าต้องใช้งบเท่าไหร่นะคะ พี่ลูกค้าก็กลับไปเตรียมงบมาค่ะ แล้วก็หาวันว่างเข้ามาหาช่างเจี๊ยบ ซึ่งก็ใช้เวลาทำการสักตั้งแต่เที่ยงวันนะคะ จนถึงเกือบ1 ทุ่มเลยทุกคน เพราะว่าช่างเจี๊ยบใช้เวลาทำก็คือทั้งศีรษะเลยนะคะ พี่ลูกค้าก็อดทนเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็นอนหงายนอนตะแคงครบทุกด้านเลยนะคะ จนสุดท้ายก็ออกมาพี่ลูกค้าพอใจนะคะ เพราะว่าต้องการออกมาให้ดูดำๆเข้มๆ ก็ให้พี่ลูกค้าได้เลือกเลยว่าชอบหรือยังอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมตรงไหนช่างเจี๊ยบก็จัดการให้ตามใจอย่างมากๆเลย เพราะว่าช่างเจี๊ยบจะสอบถามตลอด ถ้าทำเสร็จช่วงนี้ไปแล้ว ตรงนี้ยังโอเคไหมหรือไม่โอเค เราก็จะคุยกันตลอดนะคะ มาหาช่างเจี๊ยบไม่ต้องกลัวเกรงนะคะ ช่างเจี๊ยบใจดีค่ะ